สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูอาหารสำหรับเด็กหลากหลายเมนูที่มีวิธีการทำแบบง่ายๆและอร่อย มาแนะนำทุกๆท่านค่ะ มาเริ่มกันที่เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูแรก ก่อนอื่นเตรียมหอมใหญ่ที่ปอกเปลือกและล้างน้ำสะอาดแล้ว นำหอมใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมเบคอนมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมแครอทที่ปอกเปลือกและล้างน้ำสะอาดแล้ว นำแครอทมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไข่ไก่ ไข่ไก่ที่เมืองนอกจะมีทั้งเปลือกสีขาวและเปลือกสีน้ำตาล เมื่อมีไข่แล้วให้ตอกไข่ใส่ถ้วย ใช้ส้อมตีไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากัน เตรียมข้าวสวยแช่เย็นแล้วหนึ่งคืน เตรียมเมล็ดถั่วลันเตา เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้นำเบคอนที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ ผัดเบคอนจนกระทั่งเบคอนสุก ใส่หอมใหญ่ ใส่แครอท ใส่เมล็ดถั่วลันเตา ผัดส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งผักเกือบสุก ใส่ไข่ไก่ที่ตีไว้ตามลงไปค่ะ รอจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวเกือบสุก หลังจากนั้นผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่ข้าวสวยที่เตรียมไว้ ใส่พริกไทยนิดหน่อย ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำตาลทรายส่วนผสมในข้อนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เมื่อปรุงรสเสร็จแล้วผัดให้ส่วนผสมเข้ากัน ตักข้าวผัดที่เพิ่งทำเสร็จจัดวางใส่จานและเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สอง ก่อนอื่นเตรียมในส่วนของหอมใหญ่ที่ปอกเปลือกและล้างน้ำสะอาดแล้ว นำหอมใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมหมูบด เมื่อมีหมูบดแล้วให้นำหมูบดจัดวางใส่ถ้วย ใส่พริกไทยนิดหน่อย ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่หอมใหญ่ ใส่กระเทียมป่น ใส่น้ำมันสำหรับทำกับข้าว หลังจากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ให้พักส่วนผสมหมูไว้นานประมาณ สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันนิดหน่อยตามลงไปค่ะ รอจนกระทั่งน้ำมันร้อน ในระหว่างนั้นให้แบ่งส่วนผสมหมูเท่าๆกัน และปั้นหมูให้เป็นรูปวงกลมแผ่นบาง เมื่อปั้นหมูเสร็จแล้วให้นำหมูลงไปทอดในกระทะให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน เมื่อหมูทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตักหมูจัดวางใส่จาน เตรียมผักชีฝรั่งที่ล้างน้ำสะอาดแล้วนำผักชีฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำผักชีที่เพิ่งหั่นเสร็จโรยบนหมูทอดและเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สาม ก่อนอื่นเตรียมในส่วนของข้าวสวย เตรียมไข่ต้มเมื่อมีไข่แล้วให้นำไข่มาปอกเปลือก นำไข่ที่ปอกเสร็จแล้วไปล้างน้ำให้สะอาดหลังจากนั้นนำไข่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมต้นหอมที่ล้างน้ำสะอาดแล้วนำต้นหอมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำข้าวสวยไปอุ่นให้ร้อนและนำไข่ต้มที่เพิ่งหั่นเสร็จใส่ตามลงไปค่ะ ใส่น้ำปลา ใช้ช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ต้นหอม คนส่วนผสมให้เข้ากัน นำส่วนผสมข้าวที่ได้จัดวางใส่จานและเสิร์ฟได้เลยค่ะเมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็กเมนูที่สี่ ก่อนอื่นเตรียมในส่วนของแครอทที่ปอกเปลือกและล้างน้ำสะอาดแล้ว นำแครอทมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อหั่นแครอทเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำแครอทจัดวางใส่ถ้วย หลังจากนั้นให้ใส่น้ำตามลงไป นำถ้วยแครอทเข้าไมโครเวฟโดยใช้ไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ ให้เวฟแครอทนาน สอง นาที เตรียมไข่ไก่สองฟอง ไข่ไก่ที่เมืองนอกจะมีทั้งเปลือกสีน้ำตาลและเปลือกสีขาว เมื่อมีไข่แล้วให้ตอกไข่ใส่ถ้วยเตรียมอเมริกันชีส เตรียมเกาด้าชีส เตรียมไส้กรอกแบบแผ่น เมื่อมีไส้กรอกแล้วให้นำไส้กรอกมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟและใส่น้ำมันนิดหน่อยตามลงไป ใส่เนย รอจนกระทั่งเนยละลายและน้ำมันร้อน ใส่ไข่ เบาไฟให้อ่อนที่สุดและปิดฝากระทะรอจนกระทั่งไข่เกือบสุกใส่อเมริกันชีส ใส่เกาดาชีส ใส่ไส้กรอกแผ่น ใส่เกาดาชีสเพิ่ม ใส่แครอท ปิดฝากระทะอีกครั้งรอจนกระทั่งชีสละลาย ในระหว่างรอชีสละลายให้เตรียมผักชีฝรั่งที่ล้างน้ำสะอาดแล้ว นำผักชีฝรั่งมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำผักชีฝรั่งที่หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วโรยตามลงไปค่ะ เมนูอาหารสำหรับเด็ก สี่ เมนูที่มีวิธีการทำแบบง่ายๆและอร่อยสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ